สวัสดีครับวันนี้ผมก็จะมา แจกเกม Minecraft Pocket Edition นะเวอร์ชัน 1.0.0.16 นะ พอดีว่า มันน่าจะยาวเกินไป มันเลยเหลือแต่ 1.0.0.1 อย่างเดียวนะ ก็มา เข้าไปเกมนะ ได้ใช่ เป็นไรข้างอ่ะ มาก็มา สร้างเดี๋ยวพาไปทัวร์ อ่ะกลางวันตลอด นะ นะผมจะลองใส่ซีดดูนะ ใส่ได้เปล่า มาใส่ซีดกัน ที่จำได้นะนึกก่อนซีดอะไรวะ หรือเปล่าไม่รู้นะช่างมันเถอะ ก็เข้าเกมกันเลย นะก็รอดูแป๊บนึงนะ มาเสร็จละ ใช่ด้วย ใช่ด้วย นะก็ ซีดเนี้ย616อ่ะมันก็จะเป็น ซีดมันเป็นทางรถไฟนะ เนี่ยมันจะเป็น ทางรถไฟนะ ความมืดมากไม่ลงดีกว่า แล้วก็จะเป็นซิกทางรถไฟนะ ใครอยากได้ก็เดี๋ยวจะทิ้งไว้ใต้คลิปนะ ซิกตัวนี้เดี๋ยวทิ้งไว้ใต้คลิปนะ นะก็ไปดูของกันเลยว่ามีอะไรบ้าง นี่ไข่อะไรเอ่ย อะไรอะสปาวอะไรอะ อะไรไม่รู้นะ อ๋อไอตัวนี้ ตีไหม ไม่จะตายไหม นะก็ช่างมัน เอาทำไมค้างอย่างนี้ล่ะ นะก็ Ender Pearl ก็มีอะ ผมจะลองสร้างประตูนรกดูนะ ว่าจะ เอาค้างอีกแก แล้วก็ Ender ก็รับได้นะ ไอตัวซีนี้นะก็ มีหลายอย่างนะ ก็พีระมิด ก็ นะก็มาสร้างประตูนรก ดีกว่า อยู่ไหนวะอันนี้ ไอ้ลาวานี่ ใช่หรือเปล่าไม่รู้นะ เฮ้ยเดี๋ยว นั่นก็วางเลย ลืมไปแล้วแหละว่าสร้างไง น่าจะอย่างนี้มั้ง นะก็ลองดูกันนะ จะถูกหรือผิด นะก็วาง Eye of Ender ไว้นะ ยึกยึกยึก ไม่รู้จะถูกหรือเปล่า ก็วางระวาง ผิดแน่เลย ทำไม่ได้ ผมไม่รู้นะสร้างไม่เป็น ลืมไปแล้วสร้างไง เฮ้ย สายถล่ม สายโดด นะก็ ไม่รู้นะว่าสร้างถูกหรือเปล่า ก็วางอันนี้ไปก่อนเลย ไม่ใช่อยู่ดี ทำไงไม่รู้นะ ก็ ทำเป็นก็สร้างอะนะก็ ปีกก็มีนะ ใส่ให้ดูนะ เนี่ยให้ดูข้างหลังเลย อันไหนวะลืมไปหมดละ อันนี้ อันนะก็อันนี้ เนี่ยมันจะเป็นผ้าคลุมนะ แนวๆไม่ใช่ปีก ไม่รู้บินไง ผ้าคลุมแล้วปีกว่ะ ปีกนั่นแหละ อ๋ออันนี้กลางปีก นะกระโดดลงมาเลย มั้งไม่รู้บินไม่เป็น เอาไปที่สูงๆกันเลยนะ ผมบินไม่เป็นนะ เวอร์ชันนี้ไม่เคยเล่น เวอร์ชันนี้ไม่เคยเล่นอะเลยบินไม่เป็น บินไงวะ ก็ตรงนี้แล้วกระโดด ยังไงวะ ไม่รู้นะ อ๋ออย่างนี้ป่ะ อ๋อ รู้แล้วรู้แล้ว นะก็รู้ละ นะก็ รู้ละรู้ละ ใช่ผมไม่รู้นะ ไม่ใช่แน่นอน บินไม่เป็นว่ะทำไงวะ เมื่อกี้ผมทำไงวะไม่รู้เลยอ๋ออย่างเงี้ย ฮะก็บินได้นะ นะก็วันนี้ก็สำหรับการ รีวิวและแจกนะวันนี้ก็ น่าจะไม่มีอะไรแล้ว นอกจากหัว อะไรไม่รู้หัวอะไรเนี่ยดราก้อนเฮดนะ ก็ น่าจะไม่มีอะไรแล้วนะถ้าเกิดชอบก็อย่าลืมกดไลค์นะแชร์ด้วยก็ดี นะ เพื่อทำคลิปใหม่ๆนะ ลงเกือบทุกๆวันนะ ก็สำหรับวันนี้ ไปแล้วจ้ะบ๊ายบาย เฮ้ยขอบินสักหน่อย เอ้ยอย่า เฮ้ยบินไม่ได้ นะ ก็บินได้นะ วิธีบินก็เนี่ย ก็ตอนที่คุณอยู่ที่สูงๆนะก็กดนี้กดกระโดดทีนึงอะ แค่นี้ได้ละ แล้วทีนี้ไปจริงละไปละบ๊ายบาย